กินตำบักหุ่งพี่น้อง ตำบักหุ่งยั่ว
เอาละ
ๆ ตื่นมาก็กินเลย นี่ โย อย่ากินคำใหญ่เด้อโย
แซ่บแม่ โยเฮ็ดอาหารติ แซ่บ ซิมแล้วล่ะ บ่ต้องดียาก
แซ่บพี่น้อง แซ่บ เบิ่งอีโย บ่ทันได้ช่วยหนาอยู่ได้มากิน ปั๊บ กินสามคนพี่น้อง โอ้ ผักมีสองผัก ผักกาดขาว ผักบุ้ง อีผู้กับอีโยอะ กินบ่ไหวเลย
อุ้ย ผักนี่นะ
ครับ ตำทุกอย่างพี่น้องเบิ่ง ปูม้า กุ้งสด อีหยังนี่
จัก
แม่นี่
แฮม แฮม
แฮม ผักบุ้งพี่น้อง ลาบอร่อย กรอบ ผักบุ้งหน้าบ้านเฮา ไปเก็บมามื้อเช้า กรอบคัก กรอบคักกรอบแน่พี่น้อง แซ่บหลาย แซ่บนัว เป็นหยังคือแซ่บนัววะติ เบิ่งชูรสห่อละเคิ่งโล คือห่อละโลแม่เว้ย อีโยมันใส่เกือบหมด ปูม้า ปูม้า เนื้อเด้งๆ ครับ เนื้อเด้งๆ ใหม่จากรถสดจากทะเล เทื่อสิมาฮอดเฮามันก็บ่สดพี่น้อง มันใหม่ มันใหม่ซื่อ มันบ่สด มันบ่อยู่ มันคือหยำไม่ได้แซ่บอยู่ โย แฟนจ๋าโทรมาอีโย
บ่ว่า กินอยู่
เห็นเรื่องกินดีกว่าเรื่องแฟนจ๋าบ่โย กับปูพี่น้อง
โอ้ย หอยดอง
หอยดองไม่ได้พี่น้อง โอ้ ลุงหนวดนั่นน่ะ กินบ่ นั่งลงครับ ทำเลยครับ แซ่บบ่ นึกว่าจะบ่กิน เออ ม่วงก็บ่กิน เออ พ่อมันก็บ่กิน กินเมื่อไหร่จะออกมา ครับครับ บ่ให้เมื่อได้พักก็ได้แพง ปูม้า กินละกิน กินแล้วก็ไปหาเฮ็ดงานหาเงินมาซ่อมรถ ไม่คนยับไปซื่อ บ่แซ่บอยู่ตัว เอาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้เบิ่งจวดคำสุดท้าย
เอา ถ่าย
เยี่ยม